ชาวสวนบางส่วนในพื้นที่ตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนตัดสินใจปล่อยลำไยทิ้งให้เน่าคาต้นไม่เก็บค่ะแต่อนุญาตให้ชาวบ้านเอามาเก็บไปกินได้หลังจากที่ราคาลำไยตกต่ำอย่างต่อเนื่องเหลือกิโลกรัมละ หนึ่งถึงหก บาทเท่านั้น ชาวสวนบอกว่าเก็บไปก็ไม่คุ้มทุนนะคะเพราะว่าแค่คิดค่าจ้างคนงานมาเก็บกิโลกรัมก็ปาไปสามบาทแล้ว คนซื้อปลายทางอาจจะยังซื้อกิโลกรัมละสิบกว่าบาทอยู่นะคะแต่ว่าชาวสวนได้น้อยค่ะอย่างชาวสวนลำไยคนนี้นำใบเสร็จหลังจากที่นำลำไยไปขาย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเกรด เอ เอ ขายได้ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเกรด เอ เก้าร้อยสิบสอง บาทและเกรด บี หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทรวมๆแล้วได้เงิน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทแต่เมื่อนำมาหักลบกับค่าคนงานค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วคิดเป็นต้นทุนกว่า สองพันสองร้อย บาท ลำไยที่ขายไปเกือบ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมก็ถือว่าขาดทุนเต็มๆนะคะเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนขณะที่มาตรการจ่ายเงินชดเชยชาวสวนมองว่านั่นเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ สำหรับผลผลิตลำไยของจังหวัดลำพูนปีนี้มี สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอ็ด ตันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนกว่า สามหมื่นหกพัน ตันหรือร้อยละสิบค่ะขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพาณิชย์จังหวัดกำลังเร่งหามาตรการในการช่วยเหลือชาวสวนทั้งการบริโภคภายในประเทศและการส่งออกไปต่างประเทศ